โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงนักชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดท้องใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ โอ้ โปรดส่งยิ้มมาสักหน่อย
คุณภาพเสียงดีมากๆนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับสำหรับแอมป์ขยาย เอ วี สามสามสามสอง นะครับครองแชมป์มานานฝ่า ห้า ปีนะครับสำหรับแอมป์ขยายรุ่นนี้ไม่ว่าจะมากี่ล็อตหรือว่ากี่รอบนะครับ สินค้าหมดทุกรอบนะครับ รอบนี้เป็นอีกหนึ่งรอบนะครับที่ทุกท่านนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็รอคอยกันอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับกับตู้ สิบแปด นิ้วนะครับจำนวนหนึ่งคู่นะครับ พร้อมทั้งนะครับ บอกวิธีต่อนะครับ เครื่องเล่นเพลงต่างๆนะครับ เข้าที่ช่องด้านหลังของแอมนะครับ โดยนะครับวันนี้ผมนำเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ เอ็ม แอล หนึ่งห้าเก้าหก ตัวนี้นะครับ โดยจะต่อนำสัญญาณเสียงนะครับ เข้าที่ช่องด้านหลังของแอมขยายนะครับ เพื่อทำการทดสอบกันนะครับผม ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ นุ่มจริงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้
ซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดี เธอทุกวันมีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดีเป็นฮันนี่ให้ทุกวัน โอ้ยหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน
สำหรับคุณภาพเสียงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านที่สงสัยนะครับว่ามันสามารถขับดอก สิบแปด ได้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็มาทดสอบให้เห็นกับตานะครับว่ามันสามารถใช้ได้นะครับ ถ้าทุกท่านไม่ได้เอาไปแข่งกับข้างบ้านนะครับ ถ้าแข่งกับข้างบ้านผมแนะนำเป็นชุดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะมีความสุขในครอบครัวนะครับ ฟังในงบประมาณที่พอเหมาะพอสมกับตัวแอมขยายนะครับ ผมก็แนะนำได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้ดีที่สุดในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วที่สำคัญมันจัดส่งฟรีด้วยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านที่ชอบร้องคาราโอเกะนะครับ เขามีฟังก์ชันไมค์นะครับ มาให้สองช่องนะครับ พร้อม Echo และ volume เร่งเบานะครับผม มาพร้อมฟังก์ชัน Bluetooth ยู เอส บี เอส ดี Card นะครับ อี คิว ปรับแต่งเสียง ห้า band นะครับ ในส่วน Music นะครับ เร่งเบาเสียง volume ใหญ่ ปรับเบส ปรับแหลม สวิตช์ปิดเปิด ครบครันในตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ไฟได้สองระบบด้วยนะครับ ได้ทั้งไฟบ้านและไฟแบตเตอรี่ วิธีต่อใช้งานง่ายดายมากนะครับ เพียงแต่ทุกท่านนะครับนำสายลำโพงที่มีอยู่นะครับ หรือว่าตู้ลำโพงที่มีอยู่ทุกขนาด หนึ่งคู่นะครับนำมาต่อเข้าที่ช่อง speaker ซ้ายฝานะครับ เป็นระบบเสียงสเตอริโอ นะครับสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับตอนนี้นะครับผมต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี ไว้นะครับเสียบเข้าที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับหรือจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับสามารถใช้วิธีนี้ต่อได้เลยนะครับเข้าที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แบบนี้นะครับแล้วก็นะครับอ่านำมาเสียบที่ช่องสัญญาณ output นะครับของเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบระบบเสียงให้ทุกท่านฟังนะครับว่านะครับเสียงผ่านเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับมันต้องทำยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธอยู่กับโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวรอแผ่นเล่นสักครู่นะครับตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่นะครับก็นะครับเป็นแผ่นนะครับที่ สะสมไว้นานมากนะครับท่านใดที่กำลังหาอยู่ก็จัดได้นะครับเครื่องเล่น ดี วี ดี ตัวนี้สามารถเล่นได้ทุกแผ่นนะแต่ขออภัยผมใส่แผ่นผิดด้านนะครับ อ่าว่าแล้วมันไม่เล่นสักทีนะครับผมก็ ปรับเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะเนี่ยสะสมมานานท่านใดที่มีแผ่นสะสมเยอะๆไม่ว่าจะเป็น ดี วี ดี วี ซี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม แนะนำ เอ็ม แอล หนึ่งห้าเก้าหก รุ่นนี้นะครับตัวนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีช่องเสียบไมค์ด้วยนะครับช่อง ยู เอส บี นะครับก็ครบครันหรือว่าช่องหูฟังก็มีนะครับตัวนี้สามารถต่อใช้งานได้กับทีวีทั่วไปเลยนะครับก็ มาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับแอมป์ขยายรุ่นนี้นะครับเวลาเรานะครับเชื่อมต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี มานะครับ ถ้ามันยังอยู่ในโหมดบลูทูธมันจะไม่มีเสียงจากเครื่องเล่น ดี วี ดี ลูกค้าต้องกดโหมดนะครับปุ่มนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับมันจะอยู่ในโหมด เอฟ เอ็ม นะครับคือจะมีสัญญาณเสียงซ่าๆแบบนี้นะครับกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ
Line in mode.
มันจะอยู่ใน มันจะอยู่ในโหมด Line in Mode นะครับก็คือเครื่องเล่น ดี วี ดี ตอนนี้สามารถนำสัญญาณเสียงออกสู่ตู้ลำโพงผ่านแอมป์ขยาย เอ วี สามสามสามสอง ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวลองมาทดสอบระบบเสียงกันเลยนะครับ อ่าตอนนี้สัญญาณมาแล้วนะครับเราทำการเร่งได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นปรับเบสนะครับแล้วก็ปรับแหลม ดูนะฮะเนี่ย มันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกินนะครับสำหรับแอมป์ขยาย เอ วี สามสามสามสอง ประกบด้วยเครื่องเล่น ดี วี ดี เอ็ม แอล หนึ่งห้าเก้าหก นะครับใครสนใจทั้งคู่ก็จัดได้นะครับสินค้าพร้อมส่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการต่อเครื่องเล่นเพลงเข้ากับแอมป์ขยาย เอ วี สามสามสามสอง นะครับเดี๋ยวจะลองให้อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันไมโครโฟนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก่อนเสียบไมค์แนะนำเบาเสียงลงก่อนนะครับ Echo ก็เบาลงด้วยนะครับเสียบเข้าที่ช่องไหนก็ได้นะครับหนึ่งหรือสองก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเร่งเสียงขึ้นเลยนะครับ เช็คเช็คทดสอบตอนนี้ยังปิด Echo อยู่นะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าปรับ Echo ขึ้นนะครับ สังเกตเสียงนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช็ค หนึ่ง สอง สามอ่าครับกังวานก้องกังวานจะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็แนะนำปรับไว้สักประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงคุณภาพเสียงร้องคาราโอเกะกำลังดีนะครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ สามารถใช้งานได้ สอง ช่องนะครับ เสียบไมค์ลอยไมค์สายได้หมดเลยนะครับ เช็ค เช็ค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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับแอมป์ขยาย เอ วี สามสามสามสอง จากแบรนด์ SOUNDMILAN ราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยท่านใดสนใจติดต่อผมเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก ทุกท่านได้ของตรงปกอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งตัวนะครับ ดี วี ดี เอ็ม แอล หนึ่งห้าเก้าหก ตัวนี้เป็นระบบสัญญาณ เอ วี นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ ใช้ไฟบ้านได้นะครับ แล้วก็ไฟแบตได้ มีช่องสัญญาณ เอ วี นะครับ สินค้าได้รับมอกซื้อกับผมรับประกันทุกรายการ สวัสดีครับ
ไปเรื่อยนี่เป็นประสบการณ์จริงแต่เพลงเป็นคนไม่อีพวกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวทำไมเชื่อไปดูเสื้อผีลิงทำไมที่ไปดูลิงผีเสื้อ
ผีไม่ต้องอ้างลิงอ้างเสื้อหรอกไม่ต้องอ้างเสื้ออ้างลิงจะหลักกันจริงก็เล่นให้มันฉับๆมิสเตอร์พี
เชื่อพี่เดินน้องเอ้ยมันร้อยมากเลยเนี่ยเอ้ย
ฮีโฮเบเบ้ ฮีโฮปาลาลาฮีโฮเบเบ้ ฮีโฮปาลาลาฮีโฮเบเบ้ ฮีโฮปาลาลาฮีโฮเบเบ้
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่ไหนนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่กู้